กราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ เอาจริงตลอดเลย
To hell and
วันนี้มีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโลตัสโอมนะครับ มัน เป็นสมมติฐานแล้วกันนะ สงสัยเกี่ยวกับ skill ของไลออนเนี่ยแหละ ว่า skill มันเป็น skill ที่แบบว่า
Hell yes.
มันไม่เจาะจงนะ แต่โลตัสโอมมันสะท้อนอ่ะ มันแบบมันสะท้อนกลับมา ก็เลยสงสัยว่าทำไมมันสะท้อนกลับมาแล้วก็ ถ้ากดใส่ฮีโร่แหมเสียง พอกูอัดคลิปแล้วเสียงเข้าเลยนะอ่ะ เลยสงสัยว่าโลตัสโอฟเนี่ยมัน ถ้าเราไม่เล็งไม่กดเล็งอ่ะ ไม่กดเล็งที่ตัวมันก็จะสะท้อนหรือเปล่า จะพูดยังไงอธิบายยังไงช่างแม่งเถอะทำให้ดูเลยแล้วกัน
All part of the plan.
3อ่ะเอามายืนเรียงกันครับ
That's right.
ผมจะ stun ทั้ง3ตัวนี้ที่กดโลตัสโอฟครับ ผมจะรู้ว่ามันจะเด้ง มันจะ ไลออนมันจะโดนเด้งกลับมา3 4ตัวเลยอ่ะ
<laughs> Okay.
ทุกตัวเนี่ยให้เป็นเวลสูงสุดเลย
Yes.
แล้วก็ซื้อ โลตัสโอฟมาคนละอัน มีใครสงสัยเหมือนผมบ้างวะ ผมว่าไม่น่าจะมีใครสงสัยเหมือนผมนะ
Yes. Not yet. Ready.
สตันตัวเดียวไอ้อ่ะ สตันตัวเดียวแม่งเด้ง4ตัวดิ เอาไว้สนุกเลย อ่ะ ในเมื่อเราเห็นสตันไปแล้ว แล้วถ้าเป็น skill เดี๋ยวผมลอง skill หนึ่งตัว
Oh yes.
ลอง ulti แบบมีคาถาฟ้ามันจะกระจายถูกป่ะ ผมจะใส่ตัวตัดออฟตัวนี้ แต่มันจะยิงตัวนี้นะดูซิมันจะกระจายไหม
Why not?
ไม่แฮะ ไม่กระจายไม่สะท้อนกลับมาแฮะ โอเคนี่ก็จะ แต่ถ้าแบบ ตัวเนี้ย อันเนี้ยเด้งกลับแน่ๆ เดี๋ยวผมจะทดลองอีกหน่อยนึงก็คือว่า ลองเป็นเพื่อนร่วมทีมดูครับ ถ้าอีกฝั่งนึงเนี่ยไม่มีคาถาฟ้ามันจะสะท้อนกลับใส่แต่ จะสะท้อนกลับใส่แต่ไลออนตัวเดียวหรือเปล่า
Where's the fight?
ใส่มาปึ้ง โอเคสะท้อนแค่ไลออนตัวเดียวครับ อันนี้ผมพอจะรู้แล้วแหละถ้าสลักมีคาถาฟ้ามันก็จะสะท้อนกลับแบบคาถาฟ้านะ ใช่ป่ะ จริงๆเห็นป่ะเห็นป่ะ
First blood.
เห็นป่ะ
I've been wanting to say that since this all began.
อ้าว <laughs> เอ้า เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวคืออะไรครับ มีคนตายจาก
Yeah.
เดี๋ยว มีคนตายจาก Finger of Death แต่ว่า
Wiggle, wiggle, little fish.
เป็นเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ามั่วดิ
Don't get caught. Now you're talking.
มีคนตายจาก Finger of Death แต่ว่า
Right.
กลายเป็น ว่า
Right through here.
เปลี่ยนตัวก่อนนี่ยังงง เดี๋ยวแม่งงง เอาไปตัวนี้แล้วกันบางๆเพื่อนร่วมทีมใหม่2ตัวครับ มันไอ้เหี้ยชาร์จมันขึ้นนะดิ โอเคเอาตัวนี้ไป ใกล้ๆหน่อย ใส่แล้วก็ยิง
The story written.
Your middle tower is under attack.
ขึ้นจริงๆแปลกๆอ่ะมันขึ้นได้ไงอ่ะ แทนที่ว่าไอ้ตัวเนี่ยจะเป็นคนได้คิวนะ
Why not?
แล้วถ้าเป็นรูบิกอ่ะไอ้แบบสมมติฐานมันไปเรื่อยเปื่อยเลยดู เนี่ย
Come on.
ลบก่อน
Throw me back. Some things you can't. No. Fish out of water.
จะเป็นรูบิกที่ใช้ Finger of Death ใช่ไหม มันจะไปอยู่ชาร์จไปอยู่ที่รูบิกถูกป่ะ แล้ว ถ้ารูบิกมี skill Finger of Death อยู่ในตัวแล้วโดนยิงสะท้อนกลับมาเงี้ย จะได้ชาร์จไหม แล้วอันจะได้ชาร์จหรือรูบิกจะได้ชาร์จ เดี๋ยวมาดูกัน รูบิก อยู่ไหนวะ R R ไม่ใช่ L ออกพาแล้วนะ รูบิกไปเลเวล สูงสุดครับ รูบิกเอาแบบว่า ดู skill มาก่อนแล้วกัน เอ้ยถ้ายังไม่ดูดอ่ะ ดูตัวอื่นดีกว่า เอ้ยไอ้นี่ใช้ skill หน่อยดิ ใช้ skill หน่อย ยังอันนี้ยังนะอันนี้ยังผมจะลองยิงใส่ รูบิกที่สะท้อนกลับมาใส่ตัวอื่นแล้วกันนะ รูบิกมีนี่ รูบิกมี โลตัสโอฟ โอเค รูบิกมีโลตัสโอฟใส่โลตัสโอฟครับปึ้งยิง อันนี้เป็น4ใช่ไหม อันนี้ไม่ขึ้นครับอันนี้ไม่ขึ้นนะ รูบิกได้ kill หรือเปล่าวะรูบิกได้ kill นะแต่ว่าชาร์จไม่ขึ้น ถ้าสมมุติรูบิกดูดไอ้ skill นี้มาปุ๊บ
Don't let your middle tower fall.
ใส่ตัวเอง แล้วก็ยิง ชาร์จจะขึ้นไหมเนาะชาร์จไม่ขึ้นนะ มันต้องยิงเองเหรอวะ
Your middle tower is under attack.
เอาลองยิงเองดูดิ
No
ได้3ชาร์จต้องยิงเองแฮะ ต้องยิงเองเท่านั้นน่ะถึงจะได้ชาร์จนะ
Don't let your middle tower fall.
แม้ว่าจะ เป็นเพื่อนก็ตามนะไม่ว่าจะฆ่าเพื่อนได้ก็ตามชาร์จก็ขึ้นนะ
Yes.
นี่ผมก็เพิ่งจะรู้ คิดดูนะถ้ามี แล้วถ้าเป็นAM ที่ออก Lotus Orb ด้วยแล้วก็กด counter spell ด้วยจะเป็นยังไง AM อ่ะลองดู AM มาเป็นศัตรูครับ
I. What's over there?
อันนี้ก็เพิ่มเป็นเวลสูงสุดครับ เฮ้ยตัวนี้ดิ refresh ดิ
To hell and
refresh ปุ๊บ
back.
แล้วก็เพิ่มเป็นเวลสูงสุด แล้วก็ มาเป็น Lotus Orb ครับ Lotus Orb ใส่ กด counter spell ยิง มันทำ damage 2ครั้งไหมอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะมันต้องดูหลอดเลือดครับเดี๋ยวดูหลอดเลือดกัน
I go like the devil.
ลองเอา Lotus Orb อันเดียวครับแล้วลองยิงดู อันนี้ เหลือ 2,400 นะเลือดนะ
Why not?
ถ้า2อัน เฮ้ยกดผิด กด Lotus Orb ครับ แล้วกด counter spell ยิง 2,400 ก็เดิมเลยทำไมอ่ะ เดี๋ยวลองอีกทีลองอีกที กดไม่ทันว่ะแป๊บนึงนะ อันนี้เหลือ 2,400 อ่ะอันนี้เหลือ 2,400 นะ แล้ว เฮ้ย refresh
I
แล้วถ้า เป็น 2อัน
go like the devil.
ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ 2,400 เท่าเดิมแฮะ ทำไมอ่ะเขามีทั้งที่มี Lotus Orb อยู่อ่ะมันก็จะสะท้อน2ครั้งดิ
Yes.
ไม่รู้ว่ะ ลองอีกที
Your middle tower is under attack.
เมื่อกี้กด counter spell ไม่ทันไม่เป็นไร
Wow.
อันนี้ถือว่า ใช้ 2 กัน skill สะท้อน2อันไม่ได้ครับ
The path is clear.
ถ้าเป็นตัวนี้ผมคิดมานานแล้วมาสะท้อน skill ได้นะ แต่ว่าสะท้อนกลับไปเป็น stun ด้วยก็คือนิก ใช่ปะ เก็บแม่งไว้คลิปเดียวกันนี่แหละผมไม่อยากจะ หลายๆคลิป งงๆนิกอยู่ไหนวะ เฮ้ยกดผิด นี่ไงเจอละ Nyx Assassin Nyx Assassin นี่เขาจะยังไงอะ เคาน์เตอร์สะท้อนความเสียหาย 100% ครับ แล้วก็ stun ด้วย เพิ่มเป็นเวลสูงสุดครับ ลองโลตัสโอ๊บมา เฮ้ยโลตัสโอ๊บ นี่ ก็ลองดูนะ นี่กดน้ำยิง เข้าตัวเองเต็มๆครับ สะท้อน
Yes.
ก็นั่นแหละ 2,400 เท่ากัน แล้วลองกดโลตัสโอ๊บใส่ตัวเองนี่
To hell and
เดี๋ยวเอาใหม่
back.
ผมหลบไปหน่อย โอ้โห สองครั้งครับ อันนี้สะท้อนสองทีนะ เห็นเลยนะ สะท้อนสองทีนะ เข้าท่า เข้าท่า นี่เข้าท่า แล้วมีตัวอะไรอีกไหมเนาะที่ผมนั่งคิดอยู่ ไม่น่ามีแล้วนะ ที่เป็น skill แบบสะท้อนสะท้อนแบบนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ เอ้ย เดี๋ยวมีอันนึง นี่ คิดอยู่ ผมไปเห็นอยู่คลิปหนึ่งครับ มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน
Yes.
ใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง
Gonna break your beak!
มันให้ไอ้นี่ออกไปตรงนี้มา ผมไปเห็นคลิปมานะ แล้วก็โลตัสโอบ เปิบ แล้วให้เทคโนโลยีที่อ่อนล้ายิงเข้ามา
Hell and back.
แล้วก็ใส่ ลอยครับ ลอยมันก็จะไม่โดนอะไร โอ้ มันเท่ากับว่าปลดไปเลยฮะ
Go like the devil.
แสดงว่าคลิปมันแพทเก่าแล้ว ไม่โดนครับ อันนี้ไม่โดน ลองอีกทีนะ
Forward.
แล้วถ้ากดตอนที่แบบว่า กดที่เป็นตอนที่เป็นนี้อยู่ ไม่ได้เหมือนกันแน่เลย หายไปเลยฮะ โอเค มันปรับละ มันปรับละ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ